ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถบัญชาการหรือที่หลายคนเรียกกันว่า Command Post Vehicle รถพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่สำหรับภารกิจทหาร กู้ภัยหรือหน่วยงานรัฐที่ต้องการควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่โดยตรง เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับตัวรถบัญชาการมักจะมีพื้นฐานจากรถบรรทุกขนาดกลางหรือรถยนต์หุ้มเกราะขึ้นอยู่กับภารกิจโดยโครงสร้างจะถูกออกแบบให้แข็งแรง ทนต่อทุกสภาพอากาศและภูมิประเทศ พื้นผิวตัวรถมักจะเคลือบด้วยวัสดุพิเศษเพื่อป้องกันคลื่นวิทยุหรือสัญญาณรบกวน บางรุ่นก็สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้มีแหล่งพลังงานเสริมเมื่อไม่สามารถใช้แหล่งไฟฟ้าภายนอกได้ บนหลังคาของรถจะเห็นเสาอากาศหลายประเภท ทั้งสำหรับการสื่อสารผ่านดาวเทียมวิทยุสื่อสารระยะไกลและในบางรุ่นยังมีระบบโดรนหรือกล้องวงจรปิดควบคุมจากระยะไกลอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที มาดูภายในตัวรถกันครับด้านในถูกออกแบบเหมือนห้องควบคุมขนาดย่อม มีทั้งโต๊ะทำงานหน้าจอมอนิเตอร์สำหรับดูภาพถ่ายทอดสดจากพื้นที่ต่างๆ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อระบบสื่อสารและระบบรักษาความปลอดภัยภายในรถ บางรุ่นยังมีที่นอนห้องน้ำและระบบกรองอากาศสำหรับใช้ในพื้นที่เสี่ยงภัย เช่นสารเคมีหรือพื้นที่สงคราม ด้านสมรรถนะรถบัญชาการไม่เน้นความเร็วแต่จะเน้นเรื่องความทนทาน ความมั่นคงและความสามารถในการลุยพื้นที่ทุรกันดาร มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงและระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาให้เหมาะกับน้ำหนักบรรทุกของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายใน รถบางรุ่นยังสามารถทำงานแบบอัตโนมัติหรือควบคุมผ่านรีโมทในกรณีพื้นที่มีความเสี่ยงสูง รวมถึงมีระบบควบคุมจากระยะไกลเพื่อรับคำสั่งหรือส่งข้อมูลกลับไปยังศูนย์กลางได้ทันที สรุปแล้วรถบัญชาการถือเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับภารกิจที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำและการสื่อสารที่ไม่ติดขัดโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลารถประเภทนี้จึงไม่ใช่แค่พาหนะธรรมดา แต่เป็นศูนย์บัญชาการที่เคลื่อนที่ได้จริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SPIN ZONE ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ